นี่คือการชกที่อัปยศที่สุดนะครับ ระหว่างกงจักร ป.พาวอินกับเชิงเลอไวนักชกของกัมพูชา ซึ่งเชิงเลอไวนี้หรือเจ้าเซิงเลอไวนี่ก็โดนกงจักรนี่ก็อัดน่วมเลยครับ โดนนับไปหลายครั้งนะครับ แต่ผลปรากฏว่า เจ้าเซิงไวไวหรือเชิงเลอไวนี่เป็นฝ่ายชนะนะครับ นี่ก็ต้องบอกว่างงตาแตกนะครับ ซึ่งการชกนี้ก็เกิดขึ้นมานานแล้วครับ ผมก็เลย อยากจะมาเล่าอีกนะครับ คือมันบอกว่าเป็นการชกที่อัปยศ โกงอภิมหาโกงนะครับ คือต้องทำใจถ้าจะไปชกที่กัมพูชานะ คือถ้าไม่ชนะน็อกนี่ ก็มีแต่แพ้ เพราะว่าทั้งกรรมการบนเวทีแล้วก็กรรมการให้คะแนนนี่ก็คงจะต้องให้นักชกกัมพูชาชนะอยู่แล้วถ้าเขาไม่โดนน็อกก่อนนะครับ ซึ่งการชกครั้งนี้แม้แต่ชาวกัมพูชาเองเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า แบบนี้ถึงไม่เจริญสักทีวงการมวยกัมพูชา คือ กรรมการเนี่ยถ้าให้ฝ่ายตรงข้ามชนะ คน ชนะนักชกกัมพูชานี่ แน่นอนว่าก็ต้องโดน หลายอย่างแน่นอนทั้งทัวร์ลงทั้งโดนตำหนิโดนด่าว่าขายชาติ ก็เลยต้องทำแบบนี้แหละคือโกงเอาเลยยังไงยังไงก็ชนะอยู่แล้ว นะครับ คือถ้ามาชกที่ไทยนะไอ้นักชกกัมพูชาคนนี้เจ้าเซิงไวๆคนเนี้ย ถ้าโดนขนาดนี้นะแพ้กรรมการก็จะแพ้อยู่แล้ว แต่นี่ไปชกที่บ้านเขาก็เลยต้องทำใจหน่อย ต้องชนะน็อกอย่างเดียว คือ วงการมวยของกัมพูชาก็บอกว่าเป็น original เป็นโน่นเป็นนี่เป็นต้นตำรับเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้เป็นต้นตำรับต้นมะขามต้นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ เจอนักมวยไทยของแท้เจอนักมวยไทยที่ ประสบการณ์สูง ก็แพ้ไม่เป็นท่าแหละ ถ้าไม่มีกรรมการก็แพ้ นะครับ แต่ว่าแพ้นี่คือเขานักชกกัมพูชานี่เขาก็ต้องบอกว่าถ้าแพ้คือแพ้อย่างมีศักดิ์ศรีแพ้อย่างมีเกียรติอย่างกรณีที่นักชกกัมพูชาไปชกที่ญี่ปุ่นพอแพ้แล้วเอาธงชาติขึ้นไปชูบนเวทีจนต้องโดนกรรมการไล่ลงจนต้อง คล้ายๆว่ามีผู้ชมแถวนั้นเขาก็โห่นะครับผู้ชมในวันนั้นเขาก็โห่ไล่ลง ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ถ้าบ้านผมในสายตาของผมคืองี่เง่า นะครับถ้าทำในลักษณะนี้ การที่นักชกกัมพูชาพยายามที่จะเอาชนะนักมวยไทยนี่คือมันเป็นความฝันของเขาแหละ ความฝันของมวยกุนขแมร์ทั้งหลายแหละ เพราะว่าถ้านักชกคนไหน นักมวยคนไหน ที่สามารถเอาชนะนักมวยไทยที่ชกโดยคนไทยได้เนี่ย ถือว่าเป็นเกียรติมีเกียรติคล้ายๆว่ากอบกู้เอกราชว่างั้นเถอะถ้าพูดกันตรงๆนะ กอบกู้เอกราชไปเลยแหละ ถ้าพูดกันตรงๆ เพราะว่าเขาเนี่ยอยากเป็นโนหนึ่งอยากเป็น number one ของวงการมวยของวงการ การต่อสู้บนผืนผ้าใบ แต่ก็คงจะได้แค่ฝันแหละ เพราะว่าจะอยู่จะมากระโดดข้ามนี่มันเป็นไปไม่ได้ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของอภิมหาการโกงอภิมหาการชกมวยที่อัปยศที่สุดนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เกิดขึ้นนานแล้วล่ะนะครับ แต่ผมก็อยากจะเอามาเล่านะครับ ก็รู้สึกเห็นใจทางกงจักรนะครับ ที่ต้องมาเจอกับการโกงทุกรูปแบบแบบนี้ แต่ก็ต้อง ทำใจเมื่อไปชกที่กัมพูชาอย่างที่ผมได้กล่าวมา คือต้องน็อกอย่างเดียว ชนะคะแนนนี่ก็คงจะเป็นไปได้ยาก นะครับ